ติว
หนึ่งกับสอง
ครับ เวลาวันนี้ผมมาทำงานครูศรีที่ครูศรีได้สั่งไว้นะครับกำกำหนดให้ z เท่ากับ
เข้าไป
ลบสี่ลบสี่ รูทสาม i นะครับ เขียนเป็นจำนวนเชิงขั้วครับ
มึง
มาทำกันเลยนะครับ
ครูบอกว่าหนึ่งข้อขึ้นไป
คือ
ก็หนึ่งข้อไง
โอ้ยผิดสีดำ
สองข้อ
ก็คือ เอาเอาสี่ยกกำลังสองเป็นสิบหกนะครับ เดี๋ยวใส่รูทด้วยครับอย่าลืมใส่รูทนะครับทุกคน แล้วก็
หนึ่งข้อขึ้นไปไม่เดียว
นะครับเอา รูทสาม รูทสามมายกกำลังสองเฮ้ยรูทสาม
มันเพลินอะตีดูดิ
คูณรูทสามครับ ก็คือ
มันได้พักได้คิดเรื่อง
ก็เป็นเท่ากับสามนะครับ เพราะว่าถอด เพราะไม่ถอดรูทคือเท่ากับสาม
คิดเรื่องราวที่ ผ่านมา
สามเป็นสี่ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกครับเอาสิบหก
ไม่ได้ทบทวนตัวเอง
มาคูณสามนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบแปดนะครับ จะเป็นบวกสี่สิบแปด สี่สิบแปดเอามาบวกกันครับ มาบวกกันเท่ากับรูทหกสิบสี่ หกสี่ถอดรูทก็คือแปดนะครับ แล้วก็มาหาในกา แทน นำหาแทนครับ แล้วก็ ตั้งอะไรนะครับ สี่
คนเอิร์ธแพ้เป็นด้วยเหรอ
เท่ากับ รูทสามนะครับ เพราะว่า เรานี่
เอิร์ธแพ้เป็นด้วยเหรอ
ตัดตัดนี้นะครับ ก็เป็นรูทสาม รูทสามแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ
โม่คนเอิร์ธชนะอย่างเดียว
นี่คือตรงนี้ แล้วก็ มันจะเป็น นี่
ชนะจาก
มันเป็นลบๆนะครับ ลบๆก็จะเป็น ก็คือรูทสามอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ทำนะครับ ก็อุ้ย ก็คือจะได้ว่า จะได้ว่า เท่ากับ พายบวก พายส่วนสาม
หมายความว่าไงวะ
เท่ากับสี่พายส่วน สามครับนี่ครับคำตอบครับ
ได้ก็ถือว่าอะไร อยู่จำนวนเชิงซ้อนอยู่สามแบบด้วยกันครับก็จะมีบวกลบแล้วก็หารครับผมเรามาเริ่มกันที่ข้อบวกกันเลยครับผม ข้อบวกเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากครับเราก็จะเริ่มจาก นำ สิบไปบวกหนึ่งครับมันก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด จากนั้นก็นำลบ สาม ไอ ไปบวกกับลบ ห้า ไอ ก็เท่ากับลบเอ้ยก็เท่ากับบวก สอง ไอ นะครับ จากนั้นมาที่ข้อลบกันเลยครับผม เราก็จะนำ ลบ สาม มาเจอกับบวกสี่นะครับแต่ก็อย่าอย่าลืมเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายมันคูณเข้าไปอย่างนี้ครับก็จะเป็นลบสามบวกเมื่อคูณเข้าหมายเข้าไปลบคูณเข้าไปแล้วก็จะเป็นลบสี่นะครับเมื่อลบสี่ เมื่อลบสี่เจอกับลบสามมันก็จะเป็น ลบ เจ็ด ไอ ครับผม ให้ลบเจ็ดเฉยๆครับผมจากนั้น มันจะเป็น บวก เจ็ด ไอ เจอกับ ลบ สาม ไอ นะครับ แต่เราก็อย่าลืมเครื่องหมาย เมื่อเครื่องหมายคูณเข้าไปครับ ลบเจอลบมันก็จะกลายเป็นบวกครับ เราก็เลยต้องเขียนใน เขียนมาเป็น บวก สิบ ไอ ครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็นของการหารนะครับ นี่ก็จะคิดโจทย์ขึ้นมาเองนะครับ เก้า บวก หก ไอ ส่วนด้วย เจ็ด บวก ห้า ไอ ครับ ต่อมาก็จะมาเขียนในรูปแบบของสัญยุกต์ก็จะเป็น เจ็ด ลบ ห้า ไอ เจ็ด ลบ ห้า ไอ นะครับ เมื่อในตรงนี้เครื่องหมายเป็นบวก เรามาเขียนในรูปแบบสัญยุกต์ก็จะกลายเป็นลบ ถ้าตรงนี้เป็นลบ จะมาเขียนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ต่อมาก็จะมาเริ่มนะครับผม เราก็จะนำ เก้า ไปคูณกับ เจ็ด นะครับ เก้า เจ็ด ก็เท่ากับ หกสิบสาม นะครับ หลังจากนั้นก็จะเอา เก้า ไปคูณกับลบ ห้า ไอ ก็จะเป็นลบ สี่สิบห้า ไอ ครับผม จากนั้นก็เอา หก ไอ ไปคูณกับ เจ็ด ก็เท่ากับบวก สี่สิบสอง ไอ ครับ จากนั้นก็จะนำ หก ไอ ไปคูณกับลบ ห้า ไอ หก ห้า สามสิบ ก็จะเป็น ลบ สามสิบ ไอ กำลังสองครับผม จากนั้นก็จะมาที่ตัว ส่วนมันนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดคูณเจ็ด ก็จะเป็น สี่สิบเก้า ครับ จากนั้นก็จะเป็น เจ็ดคูณห้า เจ็ดห้า ก็จะเป็น ลบ สี่สิบห้า ไอ จากนั้นก็จะเป็น ห้า ไอ คูณกับ เจ็ด ครับ ก็จะเป็น บวก สี่สิบห้า ไอ จากนั้น ก็จะเป็น บวก ห้า คูณกับบวก ห้า ไอ คูณกับลบ ห้า ไอ ก็จะเป็น ลบ ยี่สิบห้า ไอ กำลังสองครับผม จากนั้นก็จะเริ่ม มาเขียนในอย่างนี้ครับ ก็จะเอาดึง หกสิบสาม ลงมา ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ลบ สามสิบ ไอ กำลังสองเนี่ย ก็คือ ไอ กำลังสอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อลบหนึ่ง มาคูณกับลบ สามสิบ เครื่องหมายนะครับ ก็จะเปลี่ยนลบคูณลบก็จะกลายเป็น บวก สามสิบ นะครับ จากนั้นก็จะเป็น ลบ สี่สิบห้า ไอ เจอกับบวก สี่สิบสอง ไอ มันก็จะเป็น ลบ สาม ไอ ครับผม จากนั้นก็จะเป็น ตัวหารมันเลยนะครับ ก็คือตัวส่วนมันก็จะเป็น สี่สิบห้า ตัดเลย สี่สิบห้า ครับผม ใน i กำลังสองเนี่ย ไอ ยี่สิบห้า i กำลังสอง ก็จะเป็นเหมือนเดิม i กำลังสอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อลบหนึ่งเจอกับคูณเท่ากับลบยี่สิบห้า เนี่ย มันก็จะเท่ากับ บวก ยี่สิบห้า เฉยๆนะครับ ก็จะเป็น หกสิบสาม บวก สามสิบ ก็จะเป็น เก้าสิบสาม ลบ สาม ไอ ส่วนด้วย สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ครับผม ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ก็สวัสดีและขอบคุณทุกคนครับ